สวัสดีครับ แฟนคลับ ที จี พี แอล ทุกท่านครับ แล้วก็แฟนๆ Dota ทู ทุกคนด้วยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมเมอร์เมดฮะ อยู่กับ
วายวายค่ะ
วาย วาย ครับ สาวๆจาก Reality Girl นั่นเองฮะ วันนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญในการพากย์เราอย่าเรียกพวกเราว่า Commentator เลย
ค่ะ
เราเป็น Entertainer แล้วกันฮะ เพราะความรู้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับ
ค่ะ
แต่ว่าพากย์ให้คุณสนุกได้เท่านั้นเองฮะ อยู่กับผมตอนนี้กับ วาย วาย ครับ กับการถ่ายทอดสด GEST Dota ทู ครับ ของ
มาเลเซีย
มาเลเซียนะ เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับ เป็นรอบ สี่ ทีมสุดท้าย Orange เจอกับ Gizmo Gaming
กิฟโมเกมมิ่ง
นะ Gizmo Gaming เนี่ย เกมที่แล้วโชว์ฟอร์มได้ดีครับ เล่นได้ดีจริงๆ เดินเกม gank ได้โหด แต่ว่าสุดท้ายครับ ต้านพลังของ Orange ไม่ไหว Orange นำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกมครับ โยนความกดดันให้ทั้งหมดให้ Gizmo แล้ว
ค่ะ
ถ้า Orange ชนะแมตช์นี้ Orange จะเข้าไปรอบ
เข้ารอบ
ชิงชนะเลิศนะ ตามดูกันต่อ เมื่อกี้มีประเด็นว่า Gizmo เนี่ย มันเลือกฮีโร่มาแบบ
Orange เกมที่แล้วเลยค่ะ
มันแบบ มันแบบว่า เฮ้ย ขอตูมั่งเถอะ line up แบบนี้นะ Shadow Demon Life Stealer แล้วก็ Queen of Pain ครับ เลือกมาใช้มั่งสำหรับ Gizmo แล้วตัวที่ สี่ เลือกเป็นตัวเบรกเกม gank ตัวพี่เลี้ยง ตัวคุมเลนอันยอดเยี่ยมครับจากกิโลฮะนะ ส่วน Orange เนี่ย สไตล์เขาก็สไตล์เดิมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ เน้น teamfight ค่ะ
นะ นะเน้น teamfight มีแม็กนัทมีดาร์กเซียได้มาทั้งคู่เนี่ย โอ้โหครับ
แล้วก็
จุด
กะให้ Destroyer เป็นตัวปิดเกมนี้
อืม นี่ครับ แล้วเป็นตัว เอ โอ อี ทั้งหมดเลย สี่ ตัว
ใช่
นะ การที่ตำแหน่งยืนของ Gizmo เกมนี้ต้องยิ่งระวังมากกว่าเกมที่แล้วเยอะ เพราะว่าการที่มี Dark Seer มาอยู่กับแม็กนัทหมายความว่า Dark Seer จะรวบก่อนปึ๊บ
ค่ะ
แม็กนัทกระทืบปั๊บ รวมเป็นกลุ่มแล้วเลยฉาก stun ต่อตึง เอาวันนี้ทอยเยอร์ ulti
แต่ฮีโร่ของทาง Gizmo เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะ
น่าน่ากลัวในเรื่องของการการโฟกัสฟันการ
แก๊ง
gank นะการพุ่งเข้าใส่ครับ การ gank โดยเฉพาะ Shadow Demon Life Stealer เนี่ยฮะ เป็น สองตัวที่คู่หูคู่ฮามาก ร่วม gank ได้ดีมากครับ แล้วตอนนี้เป็น Shadow Demon Life Stealer แล้วก็ Jakiro ไปอยู่ในเลนเดียวกัน ก็ เลนสามเลนสามของ Gizmo น่าจะโหดอยู่ Shadow Demon Life Stealer Jakiro นะ ส่วนเลนสามของ Orange เนี่ย น่าจะเป็นอะไรฮะ อย่าๆว่าเป็นอะไรฮะ
คงเป็นตัวโซโล่โหดๆค่ะ
อืม
สักตัว
เป็นตัวโลโซโล่โหดๆสักตัว
เช่น
หมายถึงเลนในเลนสามมี
เอาอะไรดีอ๋อ
ในเลนสามน่าจะเป็นตัวอะไรดี น่าจะเป็นดูดูแล้วน่าจะต้องมีเลอแฉกแน่นอน แล้วก็จะเลี้ยงตัวไหนเลี้ยง
อืม ถ้าเป็นอย่างนะอยากจะเลือกหมีอ่ะ
อืมแต่เขาเออเออนะเลือกเลือกมาอีกตัวหนึ่งเป็นหมีนะ
หมีพ่อลูกแต่
แต่ว่าทาง
อืม
เลนเลนสามของเขาเนี่ย จริงๆตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ละ มีคนตัวเฝ้าเลนกลางหาขาดตัวโซโล่ก็คือโลนดูดหรือเปล่า
อืม
โอ้โห แล้วเป็นไซเลนเซอร์
โอ้
อยู่โซโซโล่ได้ไหมอะ
อ่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะแต่
โซโล่ได้ถ้าไม่เจอเลนสาม
เขาอาจจะเอาไปเซ็นหรือเปล่า
เอาไปเซ็นแล้วเอา Queen of Pain
หรือไม่อาจจะเอาไปเป็นเลนโซโล่ติดป้อมแล้วเอาสามมาบวก
อืม อืม อืมอืมอืมเป็นไปได้เป็นไปได้น่าสนใจ
เพราะว่าไซเลนเซอร์เนี่ยไม่มีทางไปเลนไกลแน่นอนเพราะว่ามันมันโหดก็จริงกดหนึ่งหนึ่งนี่ใช่แต่มันเอาตัวรอดไม่ได้
เอาตัวรอดไม่ได้ อืม แต่ว่าสามตัวของ
ก็ได้
Orange นี่เนี่ยฮะ เลนสามของ Orange เนี่ยจะใครไปฮะ เลอแชกไอ้เจ้าเชนเนี่ย ไปเข้าป่าคอยช่วยประกบ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวเนี่ยน่าจะเป็น
คงเป็นเลอแฉกเลี้ยงเดทรอยเยอร์
เลี้ยงเดสซอยเยอร์เดสซอยเยอร์ไม่เข้ากลาง คนที่เข้ากลางเป็นนี่เหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นแม็กนัท
แม็กนัท แล้วก็เอาดาร์คเซียไปยืนไกล
ค่ะ
ไปโซโล่เลนไกล
นี่คือการเดานะเดา
เออเดาเดาเราเดาล้วนๆอยู่แล้วฮะไปฟันธงฟันธงอะไรเนี่ย
มีแฟนเพจไหมอ๋อไม่มีค่ะไม่ไม่เคยคิดทำแฟนเพจนะ
เฮ้ยมีนี่ Reality Girl ไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่มีแฟนเพจทีมค่ะ
คือถ้ารัก ถ้ารักหยาหยาครับ ชื่นชอบผลงานของ วาย วาย ก็เข้าไปไลค์แฟนเพจ
ใช่ Reality
นะ reality dot girl
Girl ค่ะ ค่ะ
นะ reality dot girl นั่นแหละประมาณนั้นฮะ ประมาณนั้น โอ้โห แล้วเหมือนจะเจอกันแต่เนิ่นครับ ลุยกันแต่หัววันอ่อนลืมปักมุมกล้องฮะเกือบไป
อ่าเขาเอาเลนสามมาบวก
อืม
ตามที่คาดไว้จริงๆด้วย
นะ นั่นหมายความว่า Silencer
ยัง
Silencer จะอยู่ในเลนนี้หรือเปล่าฮะ Shadow Demon Jakiro แล้วก็ Life Stealer
ไซเลนเซอร์น่าจะเป็นไปโซโล่ซ้ายค่ะ
ยืนรอตรงกลาง
อ้าวทำไมกักเงี้ย
แสดงว่า
ไล่ควีนไป
เออไล่ควีนไป ควีนมี skill blink ไง อย่างที่หยาหยาบอกว่า Silencer มันเอาตัวรอดไม่ได้ เอาตัวรอดไม่ได้ไม่มี skill เอาตัวรอดครับ แล้วจังหวะนี้
นี่ยังเล่นหนังอินเดียกันไม่จบ <laughs> ยังวิ่งอยู่
อูยังครับแท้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 ขึ้นมาไม่เจอครับ ปัก sentry ward ไว้ฮะสำหรับทีมกิสโม Queen of Pain ไปเข้าเลนบนจริงๆด้วยไปโซโล่โอ้ก็แก้เกมกันไปดีครับ เลนสามนะตรงกลางออเรนจ์ครับโอไฮโอมาคุมกลาง เมื่อก่อนเนี่ยอุ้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 ย
จะเป็นมูชิ
อืมนะนะครับ
เล่นแม็กนัทรัวๆเลยแต่
ใช่
เขาน่าจะเปลี่ยน
แต่ตอนนี้ครับ กลายเป็นว่ามูชิเนี่ย มาเล่น carry บ่อยๆเลย
อืมก็เป็นน่าสนใจนะคะเล่นฮีโร่ที่น่าสนใจด้วยเราไม่ค่อยเห็น
เล่นตัวปิดเกม อืม
อืม
นี่ฮะเป็น Destroyer ครับ Destroyer นะ
คือแต่อย่ามองว่าถ้ากลางเกมแล้วยังตึงๆอยู่ออเรนอ่ะก็น่าหนักใจเหมือนกันนะ เพราะว่าแน็ก กับไซเลนเซอร์ก็โหดเหมือนกัน late game แล้ว
อืม
เออมี Destroyer ตัวเดียวอาจจะไม่อยู่ แต่ถ้า
อืม
team fight กลางเกมชนะแบบว่า fight แล้วชนะรัวๆให้ของขาดเงี้ยก็
อือฮึอือฮึ
ก็สบายใจได้
ใช่ ใช่ แล้วที่ทีม เดี๋ยวนะ
เอ๊ะทำไมเขาลงเร็วจังเนี่ย
อะไรฮะ
มาไม่ถึงวันเลย
เอาแน่นอน เราทำงานกันเป็นระบบ เราทำงานกันเป็นระบบ นี่ฝ่ายตัดต่อเขาอยู่
เขาเบื่อหน่ายอ่ะไปหมดแล้วมั้งเนี่ยประมาณว่ารัวๆเกิน
ยัง เฮฮา เฮฮา สนุกสนาน เดี๋ยวนะ ดูว่า reset โปรโมทหรือยัง โอ้ reset โปรโมทให้ด้วย เป็นคนดีมากๆ
อืม
โอ้โห reset เปิดโหวตให้ด้วยไหม
ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน หลังบ้านเราทำงานเป็นไงบ้าง Orange Orange Gizmo นี่คู่แรก นี่คู่สองป่ะเนี่ย อ่า เกมสองอ่ะ เปิดโหวตให้ Orange Gizmo
ค่ะเปิดโหวต
เปิดให้โหวตกันแล้วครับ Orange กับ Gizmo นะ Orange กับ Gizmo โอ้โห แล้ววันนี้แฟนเพจ แฟนเพจ จี พี แอล คึกคักมากเนี่ยอย่าหยามาเนี่ย โอ้โหแล้วจังหวะนี้
เขาเขา
force กันมาครับ force กันมาแล้วเลอแฉก stun ไว้โดนโดนแค่ตัวเดียว Twin Head Dragon จะซวยหรือไม่จะซวยหรือไม่พี่เต๋ามาโอ้โหแล้วเอา creep จับไว้ฮะดูทางด้าน Lifestealer เนี่ยดูเป็นห่วงเพื่อนมากๆครับ แต่มูชินี่ตอนนี้อินก็ยังไม่เยอะนะยังซ่าไม่ได้ซ่าไม่ถนัดครับสำหรับ Outworld Destroyer ฮะ มันมันไม่ใช่ Destroyer ใช่ไหมเนี่ย มันเป็น Devourer อะ
คือมันน่าจะเปลี่ยนชื่อแต่ถ้าเป็นดอทหนึ่งอะค่ะ
เออ Destroyer ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราควรจะเรียกเขาว่าอะไรอะ
เอ่อ
Devourer
ค่ะ
เรียกให้ถูกต้องแล้วกันเนาะ Outworld Devourer ชื่อมันเรียกยากเหลือเกินนะ
<laughs>
ชื่อมันเรียกยากเหลือเกินนะ จะพยายามเรียกให้ถูกแล้วกันนะ
เราจะเรียกให้ง่ายขึ้นไหมคะด้วยการบอกว่านกตัวเขียวถือกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
เออ นกเขียวนกเขียว เรียกนกเขียวแล้วกัน
ไม่ใช่ละ
เราต้องพยายามเรียกให้ถูกแต่ว่า
ช่อง เขาบอกช่องสำรองดูไม่ได้ค่ะ
เอ้า ขออภัยฮะ ขออภัยครับ เฮ้ย เราก็เปิดให้แล้วนี่ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ลองเช็คกันอีกทีครับ เช็คกันอีกทีว่าช่องสำรองดูได้หรือยัง จะงานเข้านะ
สองนาทีก็ยังตึงๆเมื่อกี้ไม่เหมือนเกมเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้แบบเราเปิดมาเจ็ดนาทีนี่คิวกันกระจาย
อืม คิวไปสิบสี่อ่ะ คิวไปสิบสี่ นะ ก็มีการเช็คบอกให้อ้อมครับ Last Shot Deny เนี่ยตอนนี้เป็นทางด้านรูบิกครับนำอยู่ฮะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นไซเลนเซอร์ฮะ
พี่เขาบวกกันอยู่
อ่า โอ้โห แล้วนี่ครับ เลอแฉกครับ เลอแฉกครับ เข้าไปในวงล้อมพยายามจะ stun หนีรอดมาจะฆ่าพี่เต๋าคืนไม่ได้หรือไม่แล้วก็ได้หนึ่งต่อหนึ่งศพครับ แต่เกมมันยังไม่จบมูชิไล่ต่อไล่ต่อแล้วฟอสไว้ได้ดีเหลือเกินครับ ฟอสติดทั้งสามตัวเลยรวมทั้ง creep ด้วย ไล่ฆ่าอยู่ไล่ยิงอยู่แล้ว อืมชาโดเดมอนครับ มายืนค้ำไว้ให้ครับตอนแรกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งศพ แต่ว่าคนที่ได้
แต่ไม่คุ้มนะ
first blood เป็น
เป็นแน็ก
อ่าเป็น
เอ้ยไม่ใช่เป็นเนี่ยค่ะตัวเนี้ย
โอ้โห
สองหัว
Twin Tail Dragon ฮะ แล้วนี่ครับ พยายามจะเข้ามาฆ่าชาโดเดมอนชาโดเดมอนหุบไว้แล้วไลท์ซิลเลอร์เข้ามาไล่ตบไล่ตบเชนอยู่ ไล่ตบเชนอยู่ ไล่ตบเชนพยายาม stun ช่วยไว้ครับ เลยฉาก stun ช่วยไว้พี่เต๋าวิ่งเข้าป้อมฮะ ไม่เสี่ยงฮะ ไลท์ซิลเลอร์ก็ไม่อยากเสี่ยงฮะ
คืออยากจะบอกว่าเอ่อทาง Gizmo จัดสามมาชนก็ยังยัง
อืม
ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะจริงๆเราคือตั้งใจจะมาฆ่าเขาเพื่อกดใช่ไหมแต่นี่กลายเป็นว่ายังสูสีแล้วเอ่อเนี่ยเดเวลเลอร์ได้
อืม
kill ไปด้วย
อืม นะ
เอ้ยไม่ได้ kill ดิแต่ว่า kill ได้ assist
ได้ assist ได้ assist
ใครฆ่าเช่น
นะ
คือเหมือนยังกดไม่ค่อยได้ตามแผนนะคะ
จากกิโร่มังกรสองหัวได้ได้ first blood ใช่ไหมแล้วเชนเชนฆ่าไลท์ซิลเลอร์ได้ อืม คือจริงๆเนี่ยจาก line up ตรงนี้แล้วเนี่ยกิสโมน่าจะต้องกดได้
ใช่
แต่ว่ายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ เราดูกันแต่เลนนี้ฮะ แม็กนัทเป็นไงบ้างครับ แม็กนัทใน last shot ไป สิบห้า ทำได้ดีไหมถ้าเทียบกับคนนี้ฮะ สิบเก้า ครับไซเลนเซอร์ทำได้ สิบเก้า ครับ ก็ถือว่าดีกว่า
ค่ะ
นะ แต่ว่า ก็ดีกว่าไม่เท่าไหร่
ทางด้านซ้าย
อืม ดาร์คเซียนี่ไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วฮะ
ร่ำรวย
เจ้าแห่งการโซโล่ครับ ตอนนี้ last shot เป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วฮะ นะ
ตอนนี้ยังดูไม่ได้เหรอคะ
จริงเหรอ ยังดูไม่ได้เหรอ
ได้แล้วค่ะ
ช่องสำรอง อ่าอ่าน่าจะได้แล้ว นะ เนี่ยครับ เลนสามก็ยังกดเขาไม่ได้ฮะ ก็ยังเป็นเรื่องที่ กิสโมต้องทำกันบ้านแล้วจังหวะนี้โดนเลอแฉก stun ไปด้วยลูกเซนทอร์เข้าไปแล้วก็หูช่วยกัน stun ครับเรียบร้อยเลยครับ เจอเลอแฉกกดเผามาจังหวะนี้ฮะ กดเผามาแล้วพยายามจะเข้าไปเผา ข้างในหืมนี่
ตอนนี้กลายเป็นว่าเลนสามของออเรนจ์ทำได้ดีกว่า
เออกิสโมกำลังจะพังนะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเลนสามกดไม่ได้เนี่ย ไลท์ซิลเลอร์เนี่ย last shot ไปแค่สิบเอ็ดเท่านั้นนะในขณะที่ เอาเวิร์น เดวอเลอร์
ค่ะ
ได้ไป ยี่สิบสามฮะ ทำได้ดีกว่าเห็นเห็นครับ ตรงกลางเนี่ยก็พอเจ้านะแต่เลนสามออเรนจ์ดีกว่า เลนนี้ออเรนจ์ดีกว่า เอาแล้วสิฮะ เอาแล้วสิครับ ออเรนจ์กำลังมาแล้วฮะ
ดูการเงินรวมไหมคะ
อืม ป่ะ การเงินเรือเป็นดาร์กเซียครับ และสุดที่เป็นดาร์กเซียกับทางด้านของดิวอเรอร์เนี่ยครับนำอยู่ฮะ เอาเวิร์นดิวอเรอร์ นะเป็นฝั่งออเรนจ์นำอยู่ทั้งคู่เลย มีคนฝัดนะ มีคนฝัด เดี๋ยวก่อน นี่ไม่รู้จักแล้วนะ ไม่รู้จักนะ ปล่อยดูเกมไปก่อนเลยฮะ ยะหยาก็ มีอะไรก็สะกิดบอกด้วยครับ ต้อง ต้องแสดงแสนยานุภาพของเกรียนให้เห็นซะหน่อย
อ่า
นะ ต้องแบนต้องแบน
เดี๋ยวเราช่วยช่วยช่วยบรรยายไปก่อน
ได้ครับ
ค่าเวลา
ขอบคุณครับ
อันนี้แม็กนัทก็ส่งขวดนะคะ
อืม
แล้วก็ เลนสามก็มีกำลังจะบวกกันอีกแล้ว
นี่ฮะ
Shadow Demon เลือดไม่พร้อมแต่ยังยังซ่าอยู่
อืม ยังซ่าอยู่วินวอล์กเข้ามายังซ่าอยู่
<laughs> ยังซ่าอยู่
ทวินเฮดากอนก็รออยู่ด้านหลังแล้ววิ่งผ่าวงมาแบบนี้ครับ ผ่าวงมาแบบนี้นี่มันมันล้อมเขาอยู่เลยนะ แต่คนที่อันตราย
ไม่รู้ใครล้อมใครนะเนี่ยไม่รู้ใครล้อมใคร
อืม เออ ซ่าเนี่ย ซ่าอยู่ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันจะรู้ครับ แล้วจังหวะนี้ส่งเข้าคุก ส่งมังกรเข้าคุก จังหวะนี้สตาร์ทตามมาแล้วช่วยกันยิง ช่วยกันยิง แล้วก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม ทวินเฮดากอนพยายามจะ force เป็นครั้งสุดท้ายครับ แต่ก็เป็น action last action ของเขาฮะ
เหมือนพอทาง
ตายไป
Orange ไม่เห็นตัว Shadow Demon ก็เลยกล้าเข้า แต่เข้าใจว่าอาจจะคิดว่าไป
อืม
gank lane อื่นหรือเปล่า แต่จริงๆเขายังวนเวียนอยู่ข้าง
อือหือแล้วพี่เต๋าครับ เดินเลอแฉก stun ไว้อยู่กดเลทหนีได้นะ โอ้โห กด ulti ยัดมาครับ พี่เต๋าถึงกับสะดุ้ง ไลท์ซิลเลอร์ถึงกับสะดุ้งฮะช็อตนี้ครับ
ๆกระเพกกลับบ้านไปเลย
อืม นะ ก็ถือว่าจริงๆ Orange เนี่ยทำได้ดีกว่าใน
ค่ะ
ในหลายๆ ในหลายๆส่วนฮะ ทั้งเรื่องของการ gank ทั้งเรื่องของ เลนการอยู่ในเลนด้วยฮะ โอ้โห แล้วจังนี้ จังหวะนี้ครับ จังหวะไถหลบไปได้สวยครับ แต่ยังโดนใบอยู่ Queen of Pain ยังตามทัน ยังตามได้ ตามไล่มาได้ จะทันหรือเปล่า แม็กนัทกด warp กลับบ้านด้านบนนี้ครับผม Queen of Pain วิ่งไม่เจอแล้วครับ
ตัดสินใจกลับบ้าน
โอไฮโอเกือบไปฮะ
กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ที่จริงสองคนตัวนี้ gank เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะ
ค่ะคือเมื่อกี้เหมือนหลบไปได้สอง
มีบงมีใบเนี่ย
skill
นะไถหลบไปได้ครับ
สวยงาม
โอ้โหครับ และ tower นี้ครับ ก็กำลังจะ เรียบร้อยฮะ ออเรนได้ tower นี้แล้ว แล้วจะไปต่อหรือเปล่าด้วยลูกของเชนที่มากันเต็มตัวนะ มากันเต็มตัวครับ พกสวนสัตว์ฮะ Zoo the เชน
<laughs>
เชน the Zoo
แต่นี่สวนสัตว์เขาน้อยไปปะเนี่ย ขาดแคลน <laughs> อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไปลากมาเพิ่มไปลากมาเพิ่ม นี่เราเป็นเซนทอร์ด้วยไง
ว่าปุ๊บมี
ความประเสริฐมันอยู่ตรงนี้เออ
มีเพิ่มปั๊บ
อย่านะเฮ้ย อย่านะเฮ้ย เตรียมจะมาปิดเกมหรือเปล่าครับ จังหวะนี้หุบไว้หุบไว้แล้วหูยฟอสแช่ แต่ไม่ได้ช่วยเลยครับผม มูชิยิงแรงมากๆ ตอนนี้ของเนี่ย นะ ไม่ได้มีอะไรแต่ยิงแรงครับ อินมันค่อนข้างแตกต่างฮะ แล้วได้ ได้ศพทางด้านของ Shadow Demon ไปฮะ
คือแต่ถ้าเทียบว่ามันเป็นต้นเกมถือว่าของเยอะแล้วค่ะ
นะ
ค่ะ
นาทีที่ แปด เท่านั้นเองอ่ะ มีเนี่ยฮะ Ring of Basilius แล้วก็ Power Teeth of Intelligence ครับ
แล้วก็เงินอีกพัน
มีเงินอีกอืม กำลังจะเข็นเอา tower นี้หรือเปล่าแล้วจะได้ไหมฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อครับ จะได้หรือเปล่าฮะ นี่ฮะ ก็เตรียมมาตั้งรับแล้วก็ถอยกรูดกันมาครับ ถอยกรูดกันมา เลอแฉกพยายามจะ อื้อหือ
นี่เล่นมุกอะไรวะเนี่ยหุบตัวเอง
อื้อหือไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เขา stun อะไร
หรือเขาเห็นวิญญาณอะไร
เลอเออเลอเลอแฉกเขา stun อะไร
วูบวาบ
แล้วก็มีหุบตัวเองด้วย
กลัวกลัว
อะไรอะกลัวกลัวกลัวไกล wind walk หรืออะไรมาหรือเปล่าแบบ
เล่นอะไรกัน เขาวาบ
อือหือเรียบร้อยเลยฮะ ถ้าอย่างนี้ครับ ส่งเข้าคุกข้ามมิติแล้วก็ลุมครับ รวดเร็วเหลือเกินฮะ Shadow Demon เนี่ยตายรัวๆฮะช็อตตรงนี้ครับ แล้วจังหวะนี้ตามไล่ฆ่า Twin Head Dragon อยู่ Twin Head Dragon ฟอร์สอือหือคือหนึ่งตัวมาอยู่ในวงล้อมเขาครับ
แต่ว่าดูเจ็บหนักเลือดอาบกันทุกตัวเลย
พอพอดีมันเป็น Dark Seer แล้วพุ่งมาเปลี่ยนอารมณ์ครับฆ่าไปได้แล้วหนึ่งแล้วอุ้ยเอาแค่คนเดียวครับโอไฮโอบอกจังหวะนี้เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย ยังไง ยังไงกดฮิวมาแล้วก็สละป้อมครับ Lifestealer ครับ deny ป้อมไปได้ต่อหน้าแต่ดูเลนนี้ครับ
ถึงบ้านแล้วจ้า
ออเลนจะมาปิดเกมเร็วครับ พยายามจะมาปิดเกมเร็วฮะ ต้องดูว่า
คือฮีโร่เขาก็อำนวยอยู่ค่ะมีเชนช่วยดันบ้านมีเลแช็กระเบิดป้อมปุ้งปุ้ง
อืม ใช่ครับ มีอ้อมมาด้านหลังเห็นแล้วครับ เห็นแล้วนะ มีปักหวาดไว้ครับ มีปักหวาดไว้ครับ แล้วอ้อมมาเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยครับ เอ้าแล้วนกบินผ่านเดี๋ยวซวย เดี๋ยวซวยปัก sentry ward เออ
<laughs> อันนี้เรียกว่าซวยจริงมีนกบินเนี่ย
เออ ถ้านกบินผ่านนี่ไม่ใช่ละ มีนกแสกบินผ่านหัว โบราณเขาว่าเงาหัวมันจะไม่มีครับ เออ ดันแล้ววิ่งทะลุป้อมกลางเข้ามา เคลียร์ creep ก่อนฮะ
คืออย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะว่าถ้ากลางเกม
อืม
แล้วเนี่ยออเรนได้เปรียบมากๆมันก็จะได้ถ้าแบบฉีกเงินให้มันขาดไปได้ก็จะปิดเกมได้เร็วเพราะว่าฮีโร่ combo
อืม โอ้โหแล้วลงเข้ามาในดงอีกแล้วครับ ได้ tower ไปก่อนครับ เลอแฉกฟอสมาจังหวะนี้ไม่โดนใครเลยแล้วโอ้โหตามรวบกลับมารวบกลับมาแม็กนัทพยานเข้าไป จะมี ulti หรือเปล่าอือเนี่ยครับ ulti มันยังไม่ cooldown จังหวะนี้ขุบทิ้งไว้ขุบทางด้าน Dark Seer ทิ้งไว้แล้วไม่มีใครเข้าครับผม Shadow Demon ตายไปก่อนนะฮะ ตายในจังหวะหุบนั่นแหละครับ แล้วตัวต่อตัวกันอยู่ตรงนี้ครับ เล่นเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
เอื้อบ
ว้าวไม่สนใจใครเลยครับผม
<laughs>
เออเพื่อนเขาบวกกันเนี่ย
เพื่อนเขาสนุกกันตรงนี้
โอ้แล้วพี่เต๋ายังไงครับ เลอแฉก stun ไว้ต้องขอบคุณ Twin Head Dragon ครับ ฟอร์สขวางหน้าไว้หมดแล้วครับ แต่ tower ตรงนี้ฮะ กำลังจะอวสานตามไปด้วยหรือเปล่าครับ Shadow Demon เนี่ยไวมากๆนะ
ค่ะ
ถือว่าไวมากๆนะ
Shadow Demon นี่
ไวงงงงงง
ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไวมากๆนี่คือเกิดไวมาก
อืม
ตายเมื่อกี้เกิดมาแล้ว นี่มันเร็วจริงๆอ่ะงงพยายามจะเอ๊ะอะไรวะ Mermaid อะไรไวอะไรไวฮะ
อยากก็งงด้วย
เออเนี่ยดูไวมากเกิดมาดูเลเวลสี่เท่านั้นเองฮะเนี่ยทันวินดากอนก็เลเวลห้าครับ อย่างเดียวที่ Gizmo ไวตอนนี้ก็คือเกิดไวอะฮะ
<laughs>
โอ้โหครับ
เดี๋ยวเขาน้อยใจตาย
อืมเนี่ยเลเวลโดยรวมก็
ไวไปอีกนะ
คือจริงๆ ช่วงต้นเกมถือว่าห่างเยอะไง
ใช่
ระดับนี้ถือว่าห่างเยอะแล้วครับผม
ค่ะ ดูการเงินนะคะสามอันดับแรกเป็น
อืม
Orange กินเรียบเลย
ใช่ฮะ
คือประเด็นคือฮีโร่อะพอเอาจัดสามมาชนใช่ไหมคะไอ้
อืม
ที่มันเจอกันหนึ่งหนึ่งอะฝั่ง
อืม
Orange อะได้เปรียบเรื่องฮีโร่ไง
ใช่
แต่ทีนี้พอสามเอาสามมาชนแล้วพังมันก็เลย
อืม ก็เจ๊งฮะ
หนัก
เลนสามก็เลยยับครับ
ค่ะ
นะ กลายเป็นสร้างความแตกต่างนี่ครับ แล้วคนที่อยู่ในเลนสามที่ได้เปรียบเนี่ย กลายเป็น Devourer คือมูชิด้วย มันก็เลยไปกันใหญ่ฮะ
ดิเวลเลอร์
นะ
ที่ชื่อเดิมเป็น Destroyer
เออ นะ เดี๋ยวคนงงใช่ไหม เดี๋ยวคนจะงงกันฮะ พยายามจะ login แอดมินให้ได้ครับ แต่ว่ายังหาไม่เจอฮะ หา password ก่อนครับ นี่เจอแล้ว โอ้โห pass ก็ยากเหลือเกินฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
pass ก็ยากเหลือเกินนะ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับ เข้ามาไล่ล่าถึงข้างบนครับ เข้ามาแล้วโดนใบก่อน โดนใบสวนมาครับ โดนใบสวนมา คือมันติด last word ฮะ skill การที่ gank เขายากเพราะมันมี skill last word ของ Silencer เนี่ยครับ เข้าใกล้ตัวก็จะโดนฮะ แล้วแม็กนัทอยู่ในแนวหลัง แม็กนัทยังไม่มี blink ยังไม่มี Force Staff ยังไม่มีอะไร
ยังไม่เอาอะไรเลย
Silencer ครับ เกือบโดนผลักลงมาฆ่าครับ โชคดีครับ Queen of Pain กรีดมาจังหวะนี้โดนแค่ตัวเดียวแล้วตามเข้ามาสะบัดกด Global Silence Global Silence แล้วถอยกรูดกันไม่เป็นท่า จับคนช้าหนึ่งนายกดออฮิวขึ้นมาแล้วรวบกลับมาแม็กนัท ulti ได้พอดี สี่ ตัวครับ อยู่ในวงล้อมกำลังถอยเลยแฉกตาม stun มาอีกทีแล้วเก็บไปแล้วครับ สองตัวกำลังไล่ตัวที่เหลือครับทางด้านของ Lifestealer โดนขังคุกครับสไลด์ตัวเข้ามาแล้วขัง Lifestealer ไว้ตามยิงตามยิงแล้วกำลังจะสะบัดอีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้นปล่อยให้มูชิครับดูครับ
อีกทีเดียวเท่านั้น หิว
ปั้นกันมากอ่ะ
ค่ะใช่
ปั้นกันมากแล้วก็เรียบร้อยครับผมมูชิก็ตายไปครับ Shadow Demon เนี่ยไปเก็บแนวหลังไว้ได้ แต่ เนี่ยฮะมูชิจะได้กลับบ้านหรือเปล่า มูชิจะได้กลับบ้านหรือเปล่า
เพื่อนมารับไหม มีเพื่อนมารับไหม
อืมดูดูเหงาเหงาเหงาหงอยโอ้โห
เพื่อนไม่รับ
Queen of Pain จะมาฆ่าแล้วมูชิกลับบ้านไปเรียบร้อยฮะ
เมื่อกี้ชม Dark Seer ค่ะ รวบได้สวยทำให้แม็กนัทเนี่ย ulti ได้
สี่ตัว
งดงาม ต้องบอกว่างามจริง
เออ ulti แบบ หมดจดอะหมดจดแล้วเพื่อนก็ต่อง่ายไง
ๆค่ะ
พอมัน ulti ล็อกมาติดแล้วเนี่ย เพื่อนก็ต่อสบายครับ เพื่อนก็ต่อสบาย นะคราวหลังเราต้องพยายาม login แอดมินไว้อะ ได้ยัง อ่าได้แล้ว โอเค ใครฝัดเดี๋ยวเจอ วันนี้ เอ็ม เอ็ม เป็นคนทำให้สาระมีอยู่จริง เฮ้ย จะว่าหยาหยาไม่มีสาระเหรอ
อ้าว
พูดงี้ก็ไม่ถูกนะ
โยนเฉย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่านี่
เฮ้ยเขาเขาบอกว่าเมอร์เมดดูเรียบร้อยเกินไปไหม
หรอ นี่เรียบร้อยเหรอ
อืม ใช่เรียบร้อยฮะ คือมันไม่ว่างไง
อืม
ถ้าหยาหยามาคุมกล้องเนี่ย เออ มันจะมีมุกมากกว่านี้แต่นี่มันต้องซีเรียสกับเกมนิดนึงฮะ ไม่ได้รักษาภาพพจน์ปกติก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นคนเรียบเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ค่อย
เหรอคะเรียบร้อยเหรอ
เออใช่ถูกต้อง
อ๋อ
ถูกต้องฮะ เป็นคนจริงใจด้วย รักเดียวใจเดียว
อืม อืม
เออ โสด
อืม
นะ เนี่ยฮะ ปกติก็อย่างเงี้ย <laughs> เป็นที่รู้กันครับ
จุดจุดจุด
นะ มาดูของตอนนี้ครับ Devolver เนี่ยก็มี Force Staff แล้วนะโอ้ย เดี๋ยวนี้เขามีบอกแล้วเหรอว่าคีรัต
อ๋อเขาบอกนานแล้วค่ะพี่
คนนี้ใช้อะไรเหรอ ไม่เคยสังเกตเลยนะ
นานแล้ว
ไม่เคยสังเกตเลยว่าเป็น Spectre แล้วมันจะเห็น เออทำอะไรอยู่แล้วแปลกๆนะ คีรัตทำไมมาใช้เป็น
อ่ะ
spacebar
ไม่แปลกอยากก็ใช้แบบเนี้ย
เหรอ
เนี่ยเหมือนเลยสามตัวเนี้ยเหมือนเบ๊ะเลย
โอ้โห เฮ้ย ระดับโลกเขาใช้กันอย่างนี้เหรอ โอ้โหแล้วตามตามมาขังคุกครับ
<laughs>
ตามมาขังคุกไว้หนึ่งตัว ทางด้านทวินเนตากอนยังไงเลย แฉกเผามาเผาป้อม บาแลกกำลังจะแตกแล้วครับ ฟอร์สมาเข้าไปโดนซะอย่างนั้น
อ้าว
แล้ว Queen of Pain blink หลบออกไปครับ นี่ฮะ ต้องดูจังหวะยืนตำแหน่งกันให้ดีครับ เมื่อกี้พลาดแล้วทีหนึ่งนะ อืม ฟอร์สมาก็แค่ประคอง
คือฮีโร่ Gizmo มันจำเป็นต้องเปิดเขาก่อนถึงจะไม่เงิบอะแต่มันยากเพราะว่าของมันขาด
ถูกต้องครับแต่โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว Queen of Pain โดน stun ไว้แล้ว blink หลุดออกไปได้ครับ blink ไปไหนอะเฮ้ย Queen of Pain ไม่ทันได้ blink ออกไปก็ยังตายอยู่ดีครับ เรียกว่าไม่ทันฮะติดแอนิเมชันฮะมีฮีโร่ต้องเปิดก่อนแล้วโดนเปิดก่อนอย่างนี้ก็เจ๊งครับนะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็เจ๊งฮะแล้วสไลด์ตัวเข้ามาจังหวะนี้โดนโดนลากข้ามมิติไปก่อนเลยหนึ่งตัวไปโอ้โหแล้วเนี่ยครับรวบได้สวยแล้วครับ Dark Seer แล้วมาต่อด้วย ulti ของแม็กนัทและตามด้วย ulti ของดีโวเวอร์ครับ สุดท้ายก็มูชีครับทำ double kill
Man of the Match สบายสบายค่ะดาร์เซียเกมนี้
เปิดก่อนนะ
งามใช่คือ Gizmo มันต้องเปิดเขาก่อนคือหุบเอ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันเลยช่วงนั้นมาแล้วอะเพราะของมันขาดแล้ว
อืม โอ้โห โอ้โห แล้วกำลังจะจบฮะ จบครับ อย่างนี้ฮะ Queen of Pain ก็ยังเข้ามาตายด้วยแล้วแนวหลังจะอยากมีเรื่องเหรอ
แต่ดาร์เซียนี่เขาเป็นอะไรอยากเขาร้อนแน่เลยแบบชอบเอาหน้าไปโดนน้ำแข็งเห็นแบบฟอนไม่โดนนะแต่แบบมันโดนเพราะว่าเขาเดินเข้าไปเองอะ
เออ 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 ไม่ ไม่ก็ คือเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามจะน้อยใจ เอ้า ไหนไหนบ้วนมาแล้วอ่ะโดนซะหน่อย
อืม
โดนซะหน่อย
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวทเวนทวินเฮจะเขินไง
เออ เออ เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
อืม ก็จีจีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
เออ จบเกมแล้วฮะ จบเกมแล้วผมนะ นะ เรียบร้อยฮะ สวยงามมากครับ
จี จี
นะ รูปเกมเนี่ยปกติเราจะเห็นรูปเกมแบบนี้บ่อย
ค่ะแต่ไอ้
ปิดเกม
ไอ้เกมที่พี่ไปแอบเชียร์เขาในใจเนี่ยมันทำให้มันตึง พี่ผิดแล้วเนี่ย
ทำไมทำไมมันแค่ในใจก็ผิดแค่แค่ Mermaid พิษก็ผิดแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้อ
ใช่ไหม
นะ
ใช่
นะสวัสดีพีทเบอร์รี่ด้วยครับ แล้วคุณที่ชื่อไม่สุภาพนะ ขออนุญาตแบนนะ คุณใช้ชื่อมาเนี่ย ดูแล้ว ไม่ค่อย นะ บล็อกเป็นอะไรดีอะบล็อกเป็นนาที บล็อกแชทวิงแล้วกัน บล็อก ไอ พี บล็อก Facebook ได้ไหม อ่ะโอเค บล็อก Facebook ครับ แล้วจบเกมเรียบร้อยแล้วฮะ จบเกมเรียบร้อยครับผมแล้วก็ นะ เป็นชัยชนะของ Orange ครับ Orange จะเข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศเลยครับ และรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มตอนสามทุ่มฮะณจุดจุดนี้ครับ ก็ดีใจกับ Orange ด้วยครับ ส่วนแฟน Orange ก็ต้องตามเชียร์ต่อไป เดี๋ยวดูกันนิดนึงว่า Orange เนี่ย Orange มีไหมมีอ่ามีเชียร์หลอกพอดี Orange จะเข้าไปเจอกับทีมอะไร คือมีอ๋อ มันต้องเข้าไปดูที่ไอ้นี่อะไรนะ Dota Talk
อืม
Dota Talk dot com Orange น่าจะเป็นคือตัวเต็งที่จะเจอกันเนี่ย น่าจะเป็น เอ บี ซี อีกคู่หนึ่งเป็น Invasion กับ เอ บี ซี ถ้ายังไม่ดูผลเนี่ย
นี่ซึ่งเอ บีซี นี่คือ เอ็ม ยู เอฟ ซี เก่าใช่ไหมคะ
ใช่ เอ็ม ยู เอส ซี เก่า Invasion เก่า Orange เก่า รวมแล้วก็ Space Monkey เก่ารวมมันอยู่ในนั้นหมดอะเป็นอะไรเก่าๆอะแต่ของเขาบอกยิ่งเก่าก็ยิ่งดีฮะ
อืม
ยิ่งเก่าก็ยิ่งดีแล้ว คิดว่า คือถ้าในใจนะ ด้วยฟอร์มช่วงหลังๆมาเนี่ย คิดว่า Invasion ไม่น่าจะสู้ ไม่น่าจะสู้ได้ ไม่น่าจะสู้
เอ บี ซี
เอ บี ซี ได้ เพราะว่า
เขาเข้มมาก
เข้มมากเข้มมากดูตั้งแต่ Litany League แล้วก็ช่วง C League ครับ เอ บี ซี เนี่ยของจริงฮะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่า Invasion ตกรอบเนี่ย หรือว่าเอ้ยหรือว่า เอ บี ซี ตกรอบเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดผมนะ เป็นแค่การคาดเดา คาดการณ์โอเคสายยังไม่ออก
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าออกตัวไว้ก่อนนะ
อืมต้องออกตัวครับ ต้องออกตัวครับ เพราะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นแพะที่หน้าตาดีที่สุด จะไม่ถูกต้องฮะ เราก็ไม่อยากเป็นแพะ
ค่ะ
นะ จบเรียบร้อยฮะ จบเรียบร้อยนะ แล้วก็จบก่อนเวลาซะด้วย
ค่ะ
ถือว่าปิดเกมไปได้ดีครับ เดี๋ยวเรามารอดูต่อกัน ตอนช่วงประมาณสองทุ่มกว่าๆนะสองทุ่มกว่าๆเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูแมตช์ชิงชนะเลิศครับของ
เกตมาเลย
GEST Dota ทู ของมาเลเซียนะ พักสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมาฮะ